พี่เอิร์ธมีอะไรกินบ้างคะ
โอ้โหน้องเฌอเยอะแยะเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะลูกของโปรดหนูทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้ดีเลยค่ะเชอหิวจนท้องกิ่วหมดแล้วค่ะเนี่ย
ท้องกิ่วอะไรกันเชอ ท้องโตมากกว่ามั้งเนี่ย
เออ
ท้องโตอะไรคะ
เอ้า
เฮ้ยทำไมเชอท้องโตแบบนี้คะ
อ้าวจะไม่โตได้ไงคะลูกหนูมีลูกแล้วนะคะ
เชอจะมีลูกได้ไงคะเชอเพิ่งขึ้นม.1 เอง
ก็พี่บอกเราแล้วไงว่าเราท้องได้แล้วนะ
ไม่ใช่แบบนี้สิ
ไม่ใช่อะไรเราท้องได้แล้วนะ เราท้องได้แล้วนะเราท้องได้แล้วนะ เราท้องได้แล้วนะ
ฝันอะไรอีกแล้วเนี่ยเรา
ฝันอะไรเชอร้องโวยวายพี่ตกใจหมดเลยเนี่ย
ไม่ต้องมาบ่นเลยค่ะเป็นเพราะคำพูดของพี่วินนั่นแหละ
ฮะ เชอโตแล้วเชอเข้าม.1 แล้ว แล้วเราก็มีประจำเดือนแล้วด้วย ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย เราท้องได้แล้วนะเชอ เอ้าแล้วพี่ผิดอะไรอ่ะพี่ก็พูดเรื่องจริง
ก็เข้าใจค่ะมันเป็นเรื่องจริงแต่จู่ๆมาพูดใส่หน้าเชอแบบนั้นเชอก็หลอนหมดสิคะ
ฮะ
โอ้ยเมื่อไหร่คำพูดนี้มันจะออกไปจากหัวเชอสักทีเนี่ย พูดทำไมอะคะ
จะหงุดหงิดอะไรนักหนาคะฮะ อุตส่าห์ได้ไปเป็นตัวประกอบของละครทีวีอะแล้วยังไงเนี่ยฮะมันดีออกเผลอๆได้เป็นดารานะ
โอ้ยดาราตลกเลยพี่ ไม่รู้บทสั้นๆแค่นี้ผมจะพูดผิดอะไรนักหนา หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ลำจวด หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตะกรวด หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่จำอวด โอ้ย
อาการหนักนะคะเนี่ย
หนักจริงเชอพี่ผิดไปทั้งหมด15 เทคอะ
เฮ้ยซันแกก็ถ่ายโฆษณาออกบ่อยเลยเว้ยแล้วทำไมวันนี้มันช็อตขนาดนั้นวะ
โอ้ยก็ปกติมันเล่นอยู่คนเดียวไง ต้องประกบใครที่ไหนแต่งานเนี้ยโหรอบตัวผมคนดังๆทั้งนั้นขวามือนี่ต่อธนภพซ้ายมือนี่พีพัชระ
เหรอ
โห acting แต่ละคนระดับเทพ
หนักแล้วหนักแล้ว
งั้นเอางี้เดี๋ยวพี่ไม่รับงานละครให้เรากัน
โอ้ยรับดิพี่
เอ้า
โอ้ยเราต้องเอาเงินไว้ก่อนเงินมันสำคัญเอางี้ส่วนเรื่อง skill acting เนี่ยเดี๋ยวผมไปหาคอร์สเรียนโรงเรียนแบบจริงๆจังๆเอา
โหยน้องซันนี่ไปเรียนคอร์สแบบนั้นน่ะเป็นหมื่นเลยนะคะเสียดายตังค์เอางี้เดี๋ยวพี่สอนเรื่องการแสดงให้ก็ได้ เห็นพี่อย่างเงี้ยน้องๆครูเงาะเลยนะคะ
ชื่อว่า
ครูง่วงสอนเยอะไม่ได้นอน <laughs> อันนี้พี่จริงจังอะ พี่สามารถสอนได้นะการแสดงพี่มี skill อยู่นะเพราะตอนมัธยมอ่ะพี่เข้าชมรมการแสดงไงและที่ peak สุดนี่คืออะไรรู้วะ ได้เล่นเป็นนางเอกจ้า
เล่นเรื่องอะไรอะคะ
จริง
รักแท้อีแย่ย่า
เดี๋ยวปัดย่างไปย่ำหน้า
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่เดี๋ยวผมว่าผมไปหาคอร์สเรียนที่เขาสอนจริงๆจังๆเรียนกับมืออาชีพเลยดีกว่า
เออ
มีกับเขามาส่ง
ฮะ มากับเขาอะไรใช่ฮะโอ้ยกำลังหิวพอดีเลยแกไปตลาดมาเหรอ
บอ มีอะไรเดี๋ยวมาส่งเขาบอกว่าส่งให้คุณวินมาสั่น
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
ระวังโอ้
เฮ้ยระวังห
สัตว์เลยสัตว์เลยสัตว์เลยไม่ต้องกินแล้ว
อะไรสัตว์อะไรสัตว์อะไรเอาเฮ้ย
เอาไปทิมเลยเอาไปทิมเลย
อะไรเนี่ย
จังใด
เอาไปทิมเลย
บักวิน
พี่วิน
บักวินเสียไปทีเป็นหยังเสียดาย
โอ้ยก็ฉันไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณเขาไงฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเขาแล้ว
อยากทิ้งก็ทิ้งมาเลยค่ะเดี๋ยวเชิญเนี่ยโค้ชเป็นถังขยะให้
ฮะ จับทำไมฮะ
จะกินไงจะกินนี่คุณวินใช่คนเดียวกับที่ส่งเค้กมาให้เมื่อวานปะคะ
เฮ้ยใครอะใครอะ
น้องซันพี่ก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกค่ะรู้แค่ว่าเป็นผู้หญิงเป็นลูกค้าของคุณวินที่คลั่งไคล้คุณวินมากตั้งแต่เต้น Hit Me Up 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 นี่ กินข้าวกันแล้วก็ลามไปปริรับโอ้ยายคูเลเล
นี่ขนาดไม่รู้นะรู้อย่างไปมุดอยู่ใต้เตียงเขาเนี่ย นี่พี่สรุปพี่อะ ได้เขาแล้วทิ้งเหรอ
นั่นจังใดจังใดดีๆเด้อบอกวินเด้อหามเคี้ยวไปทุกทิพทุกแดนเดี๋ยวก็เกม
เกมมีอย่างฮะ
เพื่อท้องขึ้นมาไงเกมเลยนะเว้ยแต่งงานเลยนะ
โอ้ยไม่มีทางท้องเด็ดขาดเว้ยเพราะว่าฉันเนี่ย save ตัวเองดีไม่มีพลาด
โอ้โหของแบบนี้ไม่แน่นะพี่ เป็นแบบนี้ท้องมาหลายคู่แล้ว
โอ้
ยคุยอะไรกันคะเนี่ย
เชอ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุดถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต